แล้วเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝุ่นแม่นมายามกันแต่เช้าๆ เลย มา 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 สบายดี มากินต้มปลาค่อใหญ่ เอา ได้ที่แล้วพอดีแล้ว เอา เชิญ เชิญ เชิญเพื่อน เชิญ
เฮ้ย ว่าไง โอ้โห เพียบเลย
นี่ ลูกน้องต้อนรับเต็มเลยว่าไง มาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมายามอยู่ท่งไฮ่ท่งนาอยู่ฟาร์มงัวพุ้น มื้อนี้ได้มากินข้าวกันอยู่ฟาร์มงัวครับ ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาอยู่ครับพี่น้อง
ป๋าจอนก็บ่อย
มาเด้อ
มาตั้งแต่ค่ำพุ้นเนาะ
นี่
สามสี่ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาก็โอ้โห
สิลาบหมูสู่กันกินพี่น้อง ลาบหมู ลาบหมู ครับพี่ ปลาค่อใหญ่ ได้ปลาค่อใหญ่ขังไว้พี่น้อง เดี๋ยวสิต้มปลาสู่กันกินอีก เอ้า พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
ปลาใหญ่ดีปลา
เอาเชิญนั่ง เชิญนั่งครับ my friend my friend นั่ง
มาว่าหั่น
เชิญนั่ง เชิญนั่ง อาหารเช้าเกิดแล้วมื้อนี้
เอาสมุนตะปลามาตัวนึง ตัวใหญ่
เออ
จับเลย จับขัวเลย
ใส่หม้อไปเลย เดี๋ยวกว่ายาก่อน
ไหนล่ะ ตัว โอ้ย ถังหนึ่งเดียว
ไปหามาบางหนึ่งอัน บ่ผิดหวังดอก มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนากับทีมงานป๋าจอน มื้อนี้มาเจอเสี่ยถาหรือวันดีกองทุ่งมน ครับ มากินต้มไก่ลาบ ต้มปลา อยู่ท่งนาก็ต้องกินต้มปลาเนาะครับเนาะ แล้วก็ที่ในลาบหมูมา ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ติดตามกันไป เนี่ยกำลังสิซอยตับ ใส่ลาบ
4 ทุ่ม
พี่น้องเนาะครับเนาะ ตอนนี้กำลังคั่วปลาค่อใหญ่อยู่นะครับนี่ กุกสั่งมาจากบ้านโคกปรือ <laughs> มันบ่แซ่บมันก็เปื่อยเนาะไทยเนาะ
เปื่อยตัว
เออ ใส่อันอีหยังก็สมุนไพรพร้อมติ นี่ครับกำลังสิต้มปลาค่อเด้อครับ มื้อนี้อาหารเกิด ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็นี่หม้อเฮา ใส่บักขงบักขามแล้วขาดตั้งแต่ตะไคร้ แม่นบ่พ่อใหญ่วิ <laughs> มาเด้อครับเด้อพี่น้องป้องปายเอฟซี อันนั้นก็บ่เฮ็ดอิหยัง เล่นแต่โทรศัพท์ เอาครับ ดูแลกันเอาพี่น้อง พ้อกันอยู่ทุ่งนา ใส่ใบสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอสองตัวพอเด้อไทยเอ้ย มันกินบ่เบิดดอก มันตัวใหญ่ โอเค โอเคครับ
แซ่บสองตัวพอ
แซ่บๆ แซ่บๆ มื้อนี้มาเด้อพี่น้อง เห็นคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมมากินต้มปลาค่ออยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเช่นเคย กำลังปรุงเด้อครับ
ลาบหมูก็บ่ต้อง
ลาบหมูเพิ่นว่า เสี่ยถาเพิ่นสิเฮ็ดลาบหมูสู่กิน เอ้า มึง กุกกุก หั่นหอมบุญ
เดี๋ยว
เจ้าหายังคนญี่ปุ่นดูดิ
มาเด้อครับเด้อ
นี่มันยัง
กำลังปรุงแบบลูกทุ่ง
กาแฟเจ้า
เออใส่ถุงไว้
แบบลูกทุ่ง
ลืม
ที่เขียปลาร้าใส่เข้าไปเฮ้ยมึงบ่แซ่บมึงก็ต้องไปหาหมอล่ะคันกุกมาจากโคราชมาจากโคราชเนี่ย
ครับโคราช
โคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน
ประทายเจ้า
อำเภอปะทายนี่
เจ้า
เออ
พี่ไม้เหรอพี่
ใส่หลายเลยเกียร์มันจะขึ้นเทิงเลย
เอาเสียคู่โคตร
นี่ครับต้มปลาคอ ต้มปลาคอใหญ่ มาครับ แซ่บๆมื้อนี้ โดนๆมาหากันเทื่อนึงก็เลยไปหาปลา
แต่ว่าอีนั่นก็ใกล้ออกเลย
แซ่บๆล้างนี่เด้อบุญเอ้ยหอม
ล้างแล้วเรียบร้อย
ล้างแล้วเราที่เอาโอเคกัน
อีหางขาดขึ้น มันบ่ได้ถึงเมื่อวาน
โอ้ยมันเห็นมันทันดีอยู่เนาะมันตาม2-3 มื้อ
หอมหอมมันนั่นไป คนขายหมูยังว่าจะไปไหนแต่ดึกแต่ดื่นบนว่าไวไปทั้งหนาพนละสันดอก พอได้มานี่โดนแล้ว
ใจที่ขาด
ใจสิขาด พอได้มายามฟาร์ม
บอกนอนบ่หลับนะโทรไป
บ่หลับ
เฮ้ยพระเจ้าแต่กูนอนบ่หลับ
โอ้ยยังไงเรากวนสองมื้อแล้วก็ยังว่า
ธรรมดา
เราหอนหลาย
เสียไทยมาแล้ว
โอ้ พาไป
จอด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 โอเคโอเค มาเด้อครับพี่น้อง
ประตูไหม
ประตูออกให้เธออยู่ออกมา
ตอนนี้กำลังหั่นหอมอยู่ หั่นหอมหั่นหอม
สร้างแม่ก็บ่อยากให้ตั้งแต่เฮ็ดอย่างดีโอ้ยเงินก็บ่พอซั่นดอก
ย่างดีไว้ดอกเอาฉุกเฉินทำมันละ
กันนะ
แซ่บเลยบักนาวใส่บักนาวน้ำเนี่ยเด้อ
แม่นแม่นแม่น
ถ้าขมต้องบ่ใส่อันนี้บ่ต้องให้เขาไว้ขม
เอาน้ำใส่ใจคองมาลองใจค่อยเสียงผู้ขาดังคืออรหันต์เด้อเบิ่งเนี่ย เอามึงบ่แซ่บมึงก็จักสิร้องเพลงหยังนะ ว่ายายมันได้เลียมือเลยมันสิเลยท่งเนี่ย
โอ้เนาะ
สุดฝีมือโลด เอา
ได้อีกสิซอยอีก
ใส่เข้าไป บีบบักนาวบักเนี่ยเอา
เรียกใส่บ่นี่
มาเด้อครับเด้อบอบอบอ
บ่ใส่ตีเด็ด
คันที่ใส่กับแบ่งกันเอา
เนี่ย
แบ่งใส่ถ้วยเอาจอยแกะเอา
ใส่เดียวก็ดีที่กันจังน้อยทอด
แบ่งเอาเฮ้ยแบ่งเอาเพื่อน
เออเพราะมันแดงไปหน่อยหน่อยเดียวเนี่ย
เหลือ 13 บาท
เอาว่างไว้หั่นละ
น้ำแกงแดงเอาบ่ล่ะ
ได้ตัว
ต้มปลาคอใหญ่เก็บไว้ให้ใส่ผักติ้ว โอ้แซ่บเด้อครับอยู่ท้องไฮ่ท้องนานะครับ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน หยังข้าวคั่วบ่เฮ้ย ข้าวคั่วหัวหอม ลาบหมู ลาบหมู นี่ครับ กำลังโซกีตาร์กัน
หลายแต่
ไม่คือหรอก กลับมาเด้อ
เจ้าของไปจับตัวใหญ่ อุ้ย หลุดมือ จับใหญ่ก็ไม่เอาดอก โอ้ย
มันก็ถึงแล้วแหละนะไทย โอ้ ทำไมจับง่ายแท้วะนะ พวกไว้จับง่ายหาอะไร เวลาจับขึ้นไป
ไปคือบ่รีบ เออ ถูกแห มันคาบแหไว้
เอาแหหว่าน
สุกแล้ว ปลาค่อใหญ่สุกแล้ว เอา ตักเลย จอย ตักเลย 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 ต้มปลาค่อใหญ่ฮ้อนๆ แซ่บ
คิดว่าอะไรดีนะ
รุ่นมื้ออื่น
เป็นป่ารกถึงป่า
เออ
จังอันนั้น
อยู่ข้างบนน่ะ
โอเค โอเค
แล้วมียาพร้อม
บ่เป็นตา
ตักลาบ ตักลาบ
เออ บ่เผ็ดเด้ ว่าเผ็ด เผ็ดก็บ่เผ็ด
เดี๋ยว
ว่าใส่พริกอีก เออ ย่านว่าทำพริกเจ้าของรู้จักอยู่ บ่รู้จักสูตร พริกบางพริกกับเผ็ด แต่ใส่พริกจักหน่อยก็ดีกันเนี่ย ก็พูดบ่เผ็ดหรอกว่า
ตาม
ครับ มากินข้าว
เฮ้ย เดี๋ยวกินเผ็ดบ่ได้ เฮาเอา
เออ ครับเอา
มา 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 ได้เวลาแล้ว กินข้าว อยู่ท่งไฮ่ท่งนา
หวาน หวาน หวานก่อนเนี่ยลูกสาวครับ
แซ่บๆ นำกันครับ เริ่มแล้วครับ เริ่ม
ไว้ให้เจ้าอยู่คนเดียว
ได้ที่แล้ว มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวกันทีมงานป๋าจอนนะครับ
เขาบ่ให้
แซ่บนำกัน อยู่ท่งไฮ่ท่งนา
บ่เผ็ดก็โอ้ย จักหน่อยก็ได้
เดี๋ยวไปดูใบไหม
ฮะ กินข้าวพี่น้องผม มา เข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ กล้องแน่ มันเป็นตาแซ่บบ่
เอากิน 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 แซ่บบ่ป๋า
แซ่บอยู่ มา
ทำตาตีเลย
เดี๋ยว
คือเขา
เอาสดสด
คือเขา ของไงก่อน
สดฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ
ฮ้อนก็ฮ้อน โทษทีน้อง มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวที่สองไฮ่สองงาน แพนกล้องไปเบิ่งเด้อ สอง สมาชิก
นี่ป๋า อันนี้ป๋ามาจากโคราช
บ้านเองเนี่ย
บ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันเนาะ หม้อชั้นใหม่แหละ
มา
หม้อชั้นใหม่แหละ หม้อชั้นใหม่แหละ
เดี๋ยวไปถ่ายดูหม้อใหม่
หม้อใหม่แล้วเพิ่นว่า
เขาจะด่ามา
เขาจะด่าเอาแหละ
ครับ โอเคครับ โอเค
ทำอะไรกัน
นะครับเด้อ มื้อนี้มากินข้าวลาบหมูต้มปลาค่อใหญ่ บัดที่นี่ก็จะได้อำลาพี่น้องป้องปาย
อย่าเพิ่งลา
ครับเนาะ
ลองนี่ก่อน เผ็ดบ่
อยู่ท่งไฮ่ท่งนา กราบคำว่าสวัสดีนะครับเด้อ พี่น้องป้องปาย เอฟซีของป๋าจอนก็ได้เนาะครับเนาะ คำใดวาจาใดที่พูดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ที่บ่เข้าหูนะครับเนาะ ก็อยู่ดีมีแฮงทักทายกัน ก็ขอให้มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนครับ สบายดีครับ สบายดี